สวัสดีค่ะต้นอ้อฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะนะคะวันนี้ค่ะต้นอ้อจะพาพี่ๆมาชมกับ 4 ประตูตัวท็อปกับ Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อไปชมกันเลยค่ะ คันนี้เลยค่ะนะคะเป็น 4 ประตู Wildtrak ตัวท็อปค่ะนะคะราคาตัวรถของเขานะอยู่ที่ 1,314,000 บาทนะคะไม่รวมกับชุดแต่งนะคะวันนี้น้องก็จะพาพี่ๆมาดูนะชุดแต่งตัวอย่างนะคะว่าใส่อะไรแล้วหล่อบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะด้านบนเนี่ยน้องใส่ให้เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะพี่ๆนะคะเป็นสี two-tone ด้วยนะสีดำด้านตัดกับสีดำเงาของตัวรถค่ะนะคะแล้วก็ขอบด้านข้างของสกู๊ปเนี่ยน้องเลือกเป็นสีแดงตัดเฉดสีเข้าไปให้นะคะส่วนโลโก้เลือกเป็นโลโก้รูปกระทิงค่ะนะคะสีแดงด้วยสวยสดใสมากๆค่ะพี่นะคะขยับลงมาด้านล่างค่ะในส่วนของกระจังหน้าของคันนี้ค่ะก็เลือกใส่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor V6 นั่นเองค่ะมาพร้อมกับอักษร Ford FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะนะคะซึ่งฟอนต์ตัวอักษร Ford เนี่ยเราสามารถเลือกเฉดสีได้ค่ะพี่คันนี้ก็เลือกเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะเข้ากับคอนเซปต์รถของลูกค้าเลยก็คือดำตัดแดงแต่ว่าลูกค้าบอกว่าขอเน้นแดงเยอะๆหน่อยน้องอ้อจัดให้ค่ะพี่นะคะตีกรอบให้เลยค่ะพี่กรอบของกระจังหน้านะคะน้องก็เก็บงานให้เป็นสีแดงทั้งหมดเลยค่ะเด่นๆแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะนะคะในชุดของกระจังหน้าเขาก็จะมาพร้อมกับไฟสปอร์ต3จุดให้ด้านบนแบบนี้เลยค่ะ นะคะขยับลงมาด้านล่างค่ะในส่วนของกันชนหน้าของคันนี้ก็เลือกใส่เป็นงานของ Hamer ค่ะพี่เป็นรุ่น King Series ค่ะเป็นรุ่นตัวท็อปด้วยนะเป็นงานเหล็กชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะซึ่งเขาก็จะมาพร้อมกับไฟ double light ค่ะ1ดวงเป็นไฟหรี่แล้วไฟเลี้ยวในตัวอีก1ดวงเป็นไฟตัดหมอกนะคะทรงคันใหญ่ๆแบบนี้เลยใส่เข้าไปแล้วดูหล่อเท่แล้วก็บึกบึนมากๆเลยค่ะนะคะส่วนด้านล่างเขาก็จะมีห่วงลากจูงโอเมก้ามาให้ด้วยนะคะเป็นของ Hamer เลยนะห่วงตัวนี้มาพร้อมในเซตของกันชนหน้าเลยค่ะนะน้องก็เก็บงานให้เป็นสีแดงให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ติดเพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของกันแคร้งด้านล่างนะคะเป็นสีแดงด้วยนะคะตรงนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปได้ค่ะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะนะคะไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า Matrix LED ค่ะหรือว่าไฟหน้า Performance LED นั่นเองค่ะนะคะมีไฟลูกแก้วให้2ดวงแบบนี้ปรับไฟสูงต่ำให้อัตโนมัติด้วยนะคะน้องก็ใส่นี่เข้าไปให้ค่ะนะคะชุดครอบไฟหน้าค่ะแน่ใส่คู่หน้าเข้าไปเลยกรีดอายไลเนอร์ให้คมกริบเรียบร้อยเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะด้านข้างของคันนี้นะคะน้องก็จัดทรงให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะนะคะโดยการใส่ชุดยกขึ้นไป2นิ้วค่ะนะคะจัดทรงให้ใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนปีกนกใหม่เข้าไปด้วยค่ะนี่มาดูกันเลยค่ะนะเปลี่ยนปีกนกใส่เป็นปีกนกของ YONG ค่ะนะปีกนกก็จะช่วยปรับองศาของล้อนะคะและก็ลดปัญหาการกินหน้ายางในอนาคตด้วยนะคะนี่ ซุ้มล้อค่ะนะคะก็เก็บงานให้เป็นสีแดงเลยค่ะ เดิมๆแล้วซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นสีดำใช่ไหมคะแต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าบอกว่าพี่ขอแดงเยอะๆเลยน้องอ้อนะคะ จัดไปค่ะพี่ซุ้มล้อก็ทำเป็นสีแดงให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะนี่เท่มากๆเข้ากันกับเซ็ตล้อสุดๆไปเลยนะคะยางเซ็ตนี้ค่ะก็เป็นยาง MT ด้วยนะคะดอกยางใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะสายออฟโรดสายลุยนะคะน่าจะชอบมากๆแหละนะคะเอาว่าซีรีส์ยางก็อยู่ที่ 33คูณ12.5 R20 ค่ะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 20 นะคะลายแวมไพร์ค่ะพี่นะสีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะคะออฟเซ็ตลึกอยู่ที่ 24 ค่ะ ล้นนิดหน่อยค่ะพี่นะคะหล่อลงตัวมากๆนะคะ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างเนี่ยก็ตามแบบตามลายที่ลูกค้าอยากได้เลยนะคะ นี่ 3 ขีดด้านหน้านะคะ ลูกค้าอยากได้หนูจัดให้นะคะ ลายม้านะคะก็ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะนะคะทำเป็นลวดลายสีแดงให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับโลโก้บริษัทของลูกค้านะคะ ส่วนบันไดด้านข้างค่ะ ปรับเปลี่ยนใหม่อัปเกรดใหม่ค่ะพี่ใส่เป็นบันไดข้างของ TWI ค่ะในลักษณะพิเศษของเขานะก็คือเวลาเปิดประตูเนี่ยเขาจะมีไฟ LED ส่องสว่างตรงนี้นะคะนี่ สวยๆเลยพี่ยิ่งเปิดตอนกลางคืนเนี่ยยิ่งหล่อนะคะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะคะบารองมือจับกันสาดให้ออกจากศูนย์ตัวนอติดตั้งเรียบร้อยค่ะนะคะส่วนด้านบนค่ะก็จะเป็นแหลกหลังคาของ Hamer นะคะเป็นแหลกหลังคา solar roof ซึ่งเขาก็จะมาพร้อมกันกับไฟ LED รอบทิศทางให้เลยค่ะนะคะทั้งใส่เนี่ยทั้งเท่แล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะคะสามารถบรรทุกของบรรทุกสัมภาระไปเที่ยวได้เลยค่ะพี่ เรามาชมช่วงท้ายกระบะกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของ roll bar ของ Hamer นะคะ รุ่น Night Fury ค่ะ เป็นงานเหล็กทรงแขนยาวแขนคู่แบบนี้เลยค่ะพี่นะคะ ใส่เข้าไปแล้วดูเท่มากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้านบนด้วยค่ะนะคะ เวลาเบรกเวลาถอยเนี่ยนะคะ หล่อเท่สุดๆนะคะ ใช้งานได้ด้วยแล้วก็หล่อด้วยเนาะในส่วนของด้านท้ายค่ะนะคะตัวนอกก็ใส่แผ่นปิดท้ายเข้าไปให้ค่ะ background ด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำล้วนหมดเลยค่ะ ส่วนอักษร Ford FOD นะคะใส่เป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงค่ะพี่นะคะ เป็นรุ่นเว้าโลโก้ด้วยเพราะว่าตรงโลโก้ Ford เนี่ยเขามีกล้องถอยจอดมาให้อยู่ 1 จุดนั่นเองค่ะ นะคะขยับลงมาเป็นตัวหนังสือนูนอะคริลิก Ranger ค่ะนะคะตรงนี้ก็เลือกใส่เป็นสีแดงเช่นเดียวกันเพราะว่าคอนเซปต์ของรถคันนี้ก็คือดำตัดแดงนั่นเองค่ะนะคะเนาะด้านล่างค่ะจะเป็นกันชนท้ายของ Hamer นะคะรุ่น Nova MX 204 ค่ะพี่นะคะรุ่นนี้ก็เป็นงานเหล็กที่ฮิตมากๆเลยค่ะ ติดตั้งเกือบทุกคันเลยค่ะพี่นะคะก็จะมีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะคะ ไฟถอย LED มาให้ มีห่วงลากจูงโอเมก้านะคะสีแดงให้ 2 ฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะนะคะตรงนี้นะคะเพิ่มเติมในส่วนของบอลลากจูงนะคะปากนกแก้วลากรถลากเรือได้ด้วยนะคะตรงนี้เนาะ เพิ่มเติมชุดแต่งเข้าไปนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น 4 ประตูนะคะ Wildtrak ตัวท็อปเลยค่ะนะคะสีดำนะคะแต่ว่าเรานำมาแต่งเป็นดำตัดแดงนั่นเองค่ะนะคะเดี๋ยวน้องพาชมภายในตัวรถกันนะคะว่าคันนี้ภายในตัวรถของเขานั้นเป็นยังไงบ้างนะคร่าวๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะภายในของเขาค่ะก็จะเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะคะ ชุดแต่งของเขาเนาะเดินด้ายสีส้มบุหนังสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มือเปิดย้ายลงมาอยู่ด้านล่างให้เรียบร้อยค่ะนะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะนี่นะคะ กระจกสีบานก็ปรับแบบไฟฟ้าแบบนี้คู่หน้าเป็นแบบระบบ one touch นะคะ กดแค่ครั้งเดียวกระจกจะเลื่อนลงแบบอัตโนมัติเลยค่ะ กระจกมองข้างพับเก็บด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับด้วยไฟฟ้าด้วยนะคะ ไปดูด้านในกันเลยค่ะ คอนโซลด้านในนะคะก็จะมาพร้อมกับปุ่ม push start ให้เรียบร้อยครบครันเลยค่ะ ส่วนพวงมาลัยนั้นก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ multifunction นะคะพี่ๆขานะคะเบาๆเลยค่ะ ขับสบายมากๆเลยค่ะนะคะ มีปุ่มควบคุมนะคะ หน้าจอดิจิตอลฝั่งด้านนี้นะคะ รับสายวางสายได้นะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้ค่ะจะเป็นระบบ cruise control ล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงให้นะคะเขา sync กันกับหน้าจอกลางเรียบร้อยเลยค่ะพี่นะคะ เป็นหน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้วเลยค่ะนะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะคะ พี่สัมผัสแบบง่ายๆลื่นปืดลื่นปืดเลยค่ะนะส่วนด้านล่างจะเป็น Air Auto นะคะ ปรับอุณหภูมิแยก 2 ฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะนะคะฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวาปรับอุณหภูมิแยกกันได้เลยค่ะนะคะ ด้านล่างก็จะมีแท่นชาร์จ Wireless Charger นะคะ วางโทรศัพท์ลงไปเขาจะชาร์จแบตให้อัตโนมัติโดยไม่ต้องเสียบสายชาร์จด้วยนะคะคันเกียร์ของเขาอยู่ตรงนี้เลยค่ะนะเป็นเกียร์ออโต้10 speed นะคะ สามารถขับเกียร์ manual ได้ด้วยนะคะ ดึงลงมาที่เกียร์ M shift เกียร์ที่หัวเกียร์ได้เลยนะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้เรียบร้อยค่ะนี่ ปุ่มด้านนี้จะเป็นปุ่มโหมดการขับขี่นะคะ ฝั่งด้านนู้นจะเป็นปุ่ม follow for high ขับ 2 ขับ 4 ค่ะนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังอะคู่หน้าเนี่ยจะปรับไฟฟ้าค่ะพี่นะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ เดินด้ายสีส้มนะคะ เบาะก็เป็นรูปทรงที่สปอร์ตมากๆค่ะนะคะโอบตัวผู้ขับได้ดีมากๆเลยค่ะนะคะเท่สุดๆไปเลยค่ะนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจ 4 ประตูนะคะฟอร์ดทุกรุ่นเลยนะคะอยากมาแต่งแบบนี้นะคะก็สามารถทักแชท add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกับน้องได้เลยนะคะหรือว่าโทรสายตรงมาก็ได้นะคะที่เบอร์ 062-626-5105 นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะคะเพจต้นอ้อฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะสำหรับการรีวิววันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะต้นอ้อฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ